ก็ สวัสดีครับ สวัสดี ทุกท่านที่เข้ามาชม ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ วันนี้ก็มาอัปเดต เรื่อง ทำมีดหมอ นะครับ ก็ เริ่มทำได้ หลายเล่มแล้วนะครับ เริ่ม อันนี้ ไม่ค่อยเห็น <laughs> แสงไม่ค่อยมีนะครับ อันนี้ ทำอยู่ประมาณ ได้ประมาณ20กว่าเล่มแล้วนะครับ ครับ พอซื้อเครื่อง หินเจีย7นิ้วมานะครับก็ต้องใช้หินเครื่องตัวใหญ่นะครับ เพราะมันกดเหล็กไม่ไหวนะครับ เหล็กมันมีความเหนียวนะครับเนี่ยอย่างเช่นอย่างเงี้ยครับ เป็นก้อนอย่างนี้ ตัดออกมาจากแท่งใหญ่ๆนะครับก็จะเป็นแบ่งซอยออกมาจะเป็นก้อนอย่างนี้ นะครับ ก้อนอย่างนี้เราก็มา เข้าเตานะครับรีดออกมาจะเป็นอย่างนี้ อันนี้เป็นเศษนะครับเศษหัวมัน มันจะมี พวกขี้เกาะเต็มเลยนะครับ เนี่ยขี้เหล็กเนี่ยขี้ มันจะมีความหนานะครับ อันนี้ไม่ใช้ไม่ได้แล้วนะครับมันเป็นปลายครับ มันเป็นปลาย มันแตกนี่นะอันนี้ใช้ไม่ได้ครับ เนี่ยตีเสร็จแล้วมันจะเป็นแผ่นยาวอย่างนี้ครับ เป็นเหล็กแผ่นยาวอย่างนี้นะครับหนาอยู่ประมาณสัก5 มิลได้5 มิล รีดออกมาจากเครื่องไฮดรอลิกเพสนะครับ เครื่องรีดเหล็กนะครับกดเหล็กนะครับ เนี่ยมันจะมีรอยร้าวอยู่เต็มหมดเลยนะครับ ต้องมาเปิดหน้าอีก เปิดเหล็กเอา หินเจียตัวใหญ่ขัดนะครับเปิดหน้า มันก็จะมาเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเนี่ย นี่นะแม่แล้วเปิดหน้ามันจะเป็น รอยเต็มหมดเลยนะครับเนี่ย รอยเนี่ยรอยของมวลสารรอยคานของการหลอมเหล็กไว้นะครับ เนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับทั้งสองด้านเลยนะครับ มันไม่มีแผ่นไหนที่มันสะอาดนะครับ ถ้าแผ่นไหนสะอาดนี่ ไปดูในเหล็กแหนบเหล็กเส้นนะครับเปิดหน้าปุ๊บมันจะเอี่ยมใสเงาเลยครับ แต่ของผมนี่เป็นเหล็กมวลสารแท้ๆนะครับ 100% นะครับอันนี้เนี่ยชุดนี้ 100% เลยไม่ผสมอะไรแล้วนะครับ ใครบอกว่า ทำด้วยเหล็ก สำนักไหนทำด้วยเหล็กมวลสารเนี่ย รับประกันมาดูของผมได้นะครับอันนี้เหล็กร้อยจริงนะครับเหล็กมวลสารร้อยเลยครับ เนี่ยถ้ายิ่งเนี่ยอย่างเช่นแผ่นเนี้ย แผ่นนี้เห็นใหญ่เลยนะครับโอ้โหเป็นรอย เนี่ย แสงมันไม่ค่อยมีนะครับ เนี่ยมันจะเป็นรอยเต็มไปหมดเลยครับ จะไปตีเลขหวยนะ ไม่ใช่นะครับเนี่ย บางเล่มมันก็จะมีความบางนะครับบางเล่มก็จะมีมันหนาหน่อยนะครับเพราะเราต้องผมทำตอนปาดตอนตะไบออกมาเจียออกมาแล้วเนี่ย มันต้องมาคอยดูด้วยนะครับคอยดูว่าเหล็กมันตอนไปต่ออักขระนี่มันจะแตกไหมครับ ต้องมีแตกบ้างครับบางเล่มนะครับ นะครับ มันก็รีดได้หลายแผ่นอยู่ครับแผ่นหนึ่งก็ จะได้อยู่ประมาณ4เล่มนะครับเนี่ย วัดตามขนาดแล้วเนี่ย 4เล่ม3เล่มอยู่แค่นี้ครับไม่ได้เกินนั้นแล้วครับมันบีบไม่ได้แล้ว มันถึงได้ปริมาณเล่มน้อยนะครับ จะเอาเหล็กแผ่น เหล็กแหนบเหล็กเส้นเหล็กอะไรมาทำกันมันจะมีความสะอาดมากนะครับ แต่ของผมนี่มันไม่มีความสะอาดเลยนะครับมันจะเป็นการ มีมวลสารเต็มเลยนะครับ มวลสารจากหล่อเบ้าหนับน้ำเททองลงมานะครับ มันก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์ของใบแต่ละเล่มนะครับมันจะไม่เหมือนกันเลยครับเนี่ยอย่างเช่นอย่างเงี้ย อย่างเช่นผมทำไว้แล้วเนี่ย เนี่ย นี่แต่งทรงเดี๋ยวเรามาขัดอีกอันนี้ลงเบอร์ 60 80ไว้นะครับเดี๋ยวเรามาขัดเบอร์ละเอียดอีก แล้วก็ต้องมาตะไบเก็บงานอะไรอีกนะครับ กันนี้ก็จะมาทำให้มันเล็กลงครับเพราะตอนใส่ด้ามมันใส่ไม่ได้ครับต้องมากึงมากันใหม่ มาแต่งใหม่หมดครับอันนี้น้ำมัน DW40 นะครับ ไม่ใช่น้ำมันจันน้ำมันอะไรนะครับเพราะ ฉีดไว้กันสนิมมันมาไวนะครับแต่ถ้าไม่ฉีดไว้เนี่ย สนิมแป๊บเดียวเลยนะครับมาไวมากครับไม่เกิน10 นาที20 นาทีครับ นะครับ จากเหล็กมวลสารนะครับก้อนใหญ่ขนาดนี้นะครับ ก็มากว่าจะมาทำเป็นเล่มได้ใช้เวลานานนะครับ ใช้เวลานานก็เลยแจ้งประชาสัมพันธ์ทางผู้ที่รับชมรับฟังที่จะจองครับ อย่างเช่นมีดของผมเนี่ยมันจะเป็นริ้วรอยนะตีออกมาเป็นริ้วเลยเนี่ย เป็นรอยแตกบางเล่มก็มีรอยแตก เนี่ยจะมีรอยแตกเนี่ยตรงเนี้ย เป็นรอยร้าวเอกลักษณ์มันไม่เหมือนกันครับแต่เล่มนะครับเนี่ย แล้วแต่ใครจองแล้วใครได้เล่มไหนไปนะครับ แล้วก็เลยมาชี้แจงให้อีกครั้งนะครับว่ากำลังทำด้วยความตั้งใจนะครับ ผมก็ทำเองนะครับ ก็ไปถามที่โรงมีดได้เลยครับว่าจริงๆชุดแรกเนี่ยให้ท่านทำนะครับ ให้แกทำพี่อนุชิตนะครับ ให้แกทำแต่รุ่นนี้ผมขอบอกอยากทำเองครับ พอไปอยู่กับแกมา3 เดือนก็อยาก ผมไม่เคยตีมีดไม่เคยจับมีดอะไรเงี้ยนะครับ แต่ก็อยากลองนะครับ อยากทำด้วยความศรัทธานะครับ ทำด้วยความตั้งใจนะครับ ก็เลยอยากจะลองทำเองนะครับ ทำเองเพื่อให้ทุกคนมั่นใจนะครับ ว่าผมเป็นผู้สร้างผู้หลอมเหล็กมวลสารต่างๆมา แล้วก็ ทำเองด้วยนะครับ แล้วก็ ตั้งใจที่จะไปช่วยเหลือวัดนะครับ อาจจะขาดทุนหรืออะไรเงี้ยหักค่าใช้จ่ายแล้วผมก็ไม่รู้มันเหลือเท่าไหร่นะครับ เพราะมันได้จำนวนน้อยนะครับ มีดน้อยอาจจะไม่เกิน100 เล่มได้ครับผมวัดดูแล้ววัดจากเหล็กอยู่เนี่ย4 2 3 แผ่น3 แผ่น4 แผ่นอย่างเงี้ยมันจะได้อยู่10 กว่าเล่ม อย่างเงี้ย4 คูณ 4 คูณ 3 12อะ4ยังไงนะ ใช่แล้ว4 4 3 12 12 เล่มอย่างเงี้ยครับ ได้เนี่ยชิ้นนึงได้12 เล่มไอชิ้น หนึ่งได้3 เล่ม4 เล่มอย่างเงี้ย มันก็ได้อยู่แค่นี้นะครับ ก็เลยลงคลิปไว้ให้ดูนะครับว่าตั้งใจสร้างนะครับ ก็ท่านใดที่ ต้องการจองนะครับ จองก็สามารถจองกับผมได้เลยนะครับ จองผมได้ หรือมาสอบถามว่ามันเป็นยังไงทำยังไงอะไรเงี้ยก็ มาสอบถาม inbox ผมได้นะครับทำว่าเราไม่ได้หลอกจากวัดนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ วัดไม่ต้องลงทุนนะครับเดี๋ยวผมลงทุนให้ สร้างถวายนะครับ แล้วก็เงินหักค่าใช้จ่ายอย่างเช่น โอ้โหกระดาษทรายเนี่ยกระดาษทราย หมดไปเยอะนะครับ กระดาษทรายหินเจียนะครับ ค่าหล่อค่ารีดเหล็กนี่ก็แพงอยู่ครับ นะครับ ก็ยังไงก็กับผมนะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่คอยติดตามนะครับ แล้วก็ให้กำลังใจกับผมนะครับ ต่อไปก็รอดูนะครับจะรับชมรับฟังว่ามัน เข้าด้ามแล้วเข้าฝักแล้วจะเป็นรูปทรงยังไงนะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ที่คอยติดตามนะครับ สวัสดีครับ